ยกขึ้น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  ยกขึ้นยกขึ้น
อ่ะยกขึ้น
หนึ่งสองสาม
เออก็อนุโมทนาสาธุ
นี่ด้วยนี่
เออสาธุอันนั้นอันนึงเนี่ยนะกุ้งเออนะ อนุโมทนาสาธุ โอ้ลูกหลานพ่อบุญแม่วันนี่เยอะเหลือเกินเนาะ
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ลืมนะ ก็ทำบุญให้กับพ่อแก่สิงห์กระสัง และก็ย่าทวด เมาปู่ลากระสัง แล้วก็แม่แก่บุญกระสัง แล้วก็พ่อยาแม่วันกระสังนี่พ่อหวาพ่อบุญคุณยาแม่วันกระสัง นี่เป็นต้นเหตุ ที่ว่าได้ไปอยู่เมืองพัทยานี่ก็พ่อยาแม่วันเนี่ย มาอยู่ก่อนก็เดินชักชักจูงญาติพี่น้องมากัน มาบางคนก็มาไม่ได้มาธรรมดามาตายใส่ที่นี่อีกต่างหาก อย่างพ่อดีบุญเสริมนี่มาตายอยู่ที่พัทยาเนี่ยไม่กลับแล้วศรีสะเกษจน ไม่ไป แล้วก็ ลุงถามว่าบนกระสังนี่ก็คือลุงใหญ่ แล้วก็ ลุงสานะลุงสา ลุงสากระสังแต่ว่าสังที่คนก็มาเปลี่ยนที่หลัง อย่าลืมว่านามนามสกุลกระสังนี่ไม่ใช่คนธรรมดาให้ในหลวงรัชกาลที่หก ไปขอนามสกุลอยู่บ้านไหนอยู่บ้านกระสังเอามาให้กระสัง ก่อนสังก็คือมือดี มือดีมือสะอาดแต่มาใส่สระเป็นกระสัง นี่ ในหลวงรัชกาลที่หกให้มานะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆไปเขียนเอาอะไรนี่ แล้วก็อาเทงสัมภวหะ แล้วก็นานรินทร์สุขสว่างหรือนานรินทร์กระสังนี่แหละ แล้วก็สมทวีที่ว่าน้องเวทกระสังแล้วก็ นางอภรกระสัง แล้วก็เด็กชายนเรศ น้องเกียวนี่ก็เอากระสังดั้งเดิม แล้วก็อาดีบุญเสริม ที่ในที่ได้ที่ได้ได้ทำบุญวันนี้ เพื่อเป็นการได้ย้อนระลึกนึกถึงต้นตอ ต้นเดิมของพวกเรา อย่าไปคิดเหินห่างหมางเหมือนซึ่งกันและกัน ไก่ตัวกุ้งไปไหน ไก่ตัวกุ้งมา
ไก่กุ้งกุ้งอยู่กุ้งอยู่นะไก่ก็อยู่นั่นแหละ
ไก่ไก่ก็มาเมื่อกี้เนี่ยอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไหว้ไหว้พี่ไหว้เอาไหว้ไหว้ขอเอาไหว้ขอพรเออ
นะ อะไรกบ อากบ
ตกมา ไก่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 มา เป็ดอยู่ไหนเป็ดด้วยอันนี้นี่เอา นี่ดูนี่ตัวดีนี่ตัวดีนี่ เอาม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 าถ่ายรูปไปหน่อยเถอะแสน ถ่ายรูปไปหน่อย อ่าถ่ายไว้น้องแอนถ่ายไว้ เอออ่าอ่านั่นแหละ รักกัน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 
เออก็ว่านะ อาการทำอย่างนี้ถ้าคนไหนไม่เคยทำก็ไม่กล้านะ
ก็มาพร้อมกันเลยนะ
อ่าต้องให้ทำต้องให้ทำ
มาพร้อมกันเลยทีเดียวพร้อมกันเลย
คนไหนไม่กล้าทำ
มามามา
เสียเวลาคนอื่นเขา
อ่า
ดาเรียน
อ่าอเมริกามาญี่ปุ่นไหนไหนญี่ปุ่นก่อนญี่ปุ่นก่อน อ่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไหนไปอาริกาโต
Japan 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 อ่ามาอ่ากอดนี่กอดกันหน่อยรักกันหน่อย
เออก็เออ
อ่ารักใกล้ๆเลยใกล้ๆหน่อย อ่านั่นแหละ เอาแล้วเป็นไปไหนอ่ะ ยิ่งไปไหนจะยิ่ง
เออไม่เป็นไรไอ้ยิ่งอยู่นั่นแล้วไม่เป็นไร
อ่าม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 า เออ
อาจจะไหน
นั่น
พูดให้ดังๆหน่อยไม่ได้เลย โอ้เวลาอีนี่เสียงแก๊ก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 เวลาพูดกับน้องกันเงียบกิ๊บ
เอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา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 เป็นไปไหนจะเป็นไปไหนอ่ะ อ่าดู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 อ้าวยาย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 เอายายมา อ่า อ่าอ่าอ่า เออเอาเอา เอามามามา อ่าถอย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  อ่าเป็นมา เอาแอลแอลมันไม่ขอพรจะไม่เหลือป่ะ อ่าเนี่ยเหลือ เออ
จานที่นี่ติดสินก็ยกให้ผมเด้อ เจ๊เอาไงๆที่นี่ไปถึงยกให้ผมนะ
อ่าแอลแอลมาขอพรไม่เหลือนี่ อ่า อ่านั่น วันนี้คนอื่นเยอะนะ อ่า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  อ่าขอขบวนจากย่ายาย นี่แหละนี่แหละอ้าว อ่า ยอดเงินเป็นแสน อ่า อ่าตอนตอน ถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวัยโตทินังเปตานังมุขปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโร
ผ้าไหมตีมัน
โค วินัสสตุมาเต
ไม่ยอมช่วยมันว่า
ภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตา
ขันน้ำมนต์ด้วยเอ๊ะ
โร ธัมมา
ให้ลูกชายถือก็ได้
วั ฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อายันจะโพธาภินาเทนาสังฆามิสุปฏิติตาเทปรัตตาหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทานติโตเปตานะโพชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนามโนปเทนังตุมเหหิปุญญาปัสุตังอนาภการเตอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยตวัตโกพลวัตโก
ถอยหลังถอยหลัง ไม่ถือ
วันนวัตโกสุข
โอ้อยู่ลึกเหลือเกิน
วัต โกโหตุสัพพทาทุกโลกภยาเวลาโสกาสัตุจปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิพนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ
อืม
คังโหติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตชยันตัวโพธิยา
โอ้อยู่นี่เต็มหมดเลยวันเนี่ยฮะ
โมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย
ไหนใครอยู่ข้างหลัง
โหหิชยสุชยมังคะเลปปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุท
โอ้ เอองั้นเลยวะเนี่ย ไอ้ขวัญเรือนไหนต้อยนะ เอ๊ะแต่อยู่ไหนจะอยู่นะ ไม่ไหน เดี๋ยวผมขอทางหาที่ไหน ไอ้เดี๋ยวชนชน ชนต้นสาว เอ๊ะนี่ยังมีหลวงพี่อีกเหรอ
โอ้ตกใจเลย
อ่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อ่ะโชคมันมา
เออลอตเตอรี่ลงทานครับ คุณพ่อคุณพ่อลอตเตอรี่ลงทาน มาจากไกลอีก
ไม่มีไม่มีจ่ายไม่มีงบจ่าย ในห้องไม่มีอ่ะมีไหมในห้อง
เออเด็กๆเด็ก
เนี่ยอันไหนใครบ้าง
ใครมีปากกาบ้างที่ปากกาเนี่ยเนี่ยปากกา
ๆฮะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงกล่องกล่อง
ไหนแล้วมันมีไหนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เออ
อ่ะก็
ใจเย็น อ่ารวบรวมญาติพี่น้องเนี่ยทำบุญไปทอดเอาไปหล่อพระที่วัดบ้านหนองยางหมูด้วยนะ
ของค่าน้ำค่าไฟพระป่าที่ท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสจะเอาไปร่วม ในการถวาย
พันหนึ่งร้อยสี่สิบ
เอออ่ะ
เอาคนละงานเหรอ
คนละงานคนละงานกัน
อ๋อเอาครับครับครับ
อันนี้มาทำอันนี้มันจะทหาร
เอามีใครต่อยอดไหม
เติมเติมได้นะ แปดร้อยไอ้แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่าเป็นหมื่นหนึ่งอีกหมื่นนะครับ
ขาดเท่าไหร่
เป็นหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
ไม่ใช่หมื่นหนึ่ง
เกินให้ถึงหมื่น
แม่ได้ผมไม่อยู่
ไปส่งพระ
ใส่ไว้ในรถมีคันเดียวก่อน ให้ลงที่รถที่วัด พี่เอาไว้ข้างหลังเต็นท์ก็ได้ พี่เอาไว้ข้างหลัง